สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน ง่ายๆแต่แซ่บแบบสุรดา easy simple but yummy วันนี้นึ่งปลานิลใหญ่พี่น้องจ้านึ่งปลานิลใหญ่แจ่วพริกแห้งบักกอกเด้อพี่น้อง แล้วก็ใส่นึ่งปลานิลใส่ผักชูรสพี่น้องจ๋าแล้วก็มีผักกาดขาวอยู่ข้างล่างมื้อนี้นึ่งแบบว่าบ่ใส่เครื่องเด้อพี่น้อง มาจ้ำกับอันนี้ มาจ้ำกับแจ่วพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อพี่น้องจ๋า Today I can eat a big stream tilapia and sticky rice ข้าวฮ้อนฮ้อนพี่น้องมื้อใดก็ฮ้อน <laughs> and sticky rice อันนี้แจ่วบักกอก โอ้พี่น้องมามาโอ้หิวข้าวสั่นเงึกเงึก <laughs> หิวข้าวสั่นเงึกเงึกมาจ้า วันนี้แก้วกาแฟแต่ว่ากินนั่นกินเลยวิตามินซีพี่น้อง ช่วงนี้ฤดูฝนต้องเน้นวิตามินซีจักหน่อย วิตามินซี แต่ก็กินประจำแหละพี่น้องจ้าวิตามินซีแก้ไข้แก้หนาวเฮานี่ล่ะเบิ่งผักกันชูรสพะนะมาแล้วลาตุกเตะบักกอกแช่แข็งพี่น้อง ฤดูนี้สิบ่มีบักกอกมีอั่นฤดูเกี่ยวข้าวซิมเบิ่งแล้วมันเค็มๆก็เลยเอาบักกอกมาใส่ มาพี่น้องจ้ามามาโอ้ยปลานิลนาเด้อพี่น้องจ้าปลานิลนามันสิเหงื่อยใส่อันถ้วยแจ่วโอ้หิวข้าวสั่นงอกๆแจ่วบักกอก บรรยากาศรสชาติคือจั่งยามเกี่ยวข้าวนี่ล่ะผักชูรสเพิ่นน่ะอันงามงามพี่น้องตัดทิ้งแล้วบัดทีนี้มันกองอักลากอยู่บ่ทันได้เอาไปทิ้งอยากจะนึ่งปลาเด้บ่มีผักว่าซั่นเดี๋ยวไปพ้อกองอันผักอยู่ไปหาปีนเบิ่งว่ามันยังสดๆอยู่เลยเอามานึ่งแต่ว่านี่มันมีคุณทั้งมีโทษเด้อพี่น้องผักเขาเอิ้นคะน้าเม็กซิกันว่าซั่นเพิ่นว่าผู้ใดเป็นโรคไตก็บ่อยากให้กินหลายปานใดพี่น้อง แซ่บคักพี่น้องเอ้ย จกเลยเด้อบัดนี้ ป๊าด แจ่วบักกอก แซ่บคักพี่น้อง มา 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 ต้องขอบักใหญ่อยู่ โพดโพแจ่วบักกอก อันนี้ปลาสดๆ ปลาสดๆ หลานได้มาแต่นา ต้องหิวต้องแสบบัดทีนี้ เอ้า แม่ก็สิกินโตเดียวกันนี่แหละพี่น้อง มันโตใหญ่ ผักคะน้าเม็กซิกันว่าซั่น ลาเต้ ลาเต้ก็กวนแต่น้อยจนใหญ่ ลาเต้ อย่าดื้อลูก อย่าดื้อ ปวดโพดเนาะ เปื่อยเปื่อย แซ่บคักพี่น้องมาเด้อ แจ่วบักกอกก็แซ่บแฮงคัก หยังล่ะ ทั้งเหียพี่น้อง ผักก็เก็บเอาจังเลยพี่น้อง ปลูกไว้ต้นหนึ่ง สองต้น ผักผงชูรสว่าซั่นบ้านเฮาเอิ้น ไว้เก็บลวกเก็บผัด เก็บนึ่ง ยามเฮาขาดผักตู้เย็นเนาะ ยอดอวบๆ ป๊าด มากินข้าวคักอะ ตายตายแซ่บคัก กินท้องดู ปลานาก็สิบ่มันปานใดเด้พี่น้อง บ่คือปลาตลาด ขนาดท้องยังบ่ได้มันแฮงเด้เนี่ย แซ่บค่ะ ทั้งสั่นงอกๆ อยู่พี่น้อง หิวข้าวมาสั่นงอกๆ นิดหลาย เอาล่ะพี่น้อง จุกแล้ว กูกากาก ขอประทานอภัยด้วยพี่น้องจ๋า เอาล่ะพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้อง บ่แม่นอิ่มธรรมดา จุก หิวข้าวคัก ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่เข้ามารับชมสุรดานะจ้า พี่น้องจ๋า เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง ถ้ามักกะฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อจ้า Thank you for watching. Have a nice day. See you next review. Thank you. Bye bye. Yummy with big tilapia stream. <laughs> Bye bye พี่น้องจ๋า